สายสืบสืบมาแล้ว
แต่มันก็ไปสืบมาก็เก่งอะ
ทางฝั่งสื่อไหลเคอร์มีแค่เฟยเฟยสวิซานสือและเจียงหนานหนาน ที่จะเลื่อนขึ้นเป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในปีนี้
กลุ่มสื่อไหลเคอร์สุยซานสือ
ส่วนเจ้าเด็กน้อยที่ชื่อว่าฮั่วหวีเฮาไม่มีชื่ออยู่ ไม่มีข้อมูล
เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะเป็นจักรพรรดิหกวงแหวนจริงๆเป็นไปไม่ได้นะ
นั่นไง สายสืบ ไม่แต่ตะกะเก่งนะ
วันนี้เขาใช้ท่าเดียวล้มพายุหมุนเกล็ดน้ำแข็ง
ที่มันไปสืบมาแต่ยังไม่รู้ว่าแบบ
ข้าเองก็สงสัยพลังของเขาเช่นกัน
วงแหวนมันจริงไหมแค่นั้นเอง
พอคิดดูดีๆต่อให้เป็นจักรพรรดิจริงก็คุมทักษะของฝั่งตรงข้ามไม่ได้ จึงเป็นไปได้อย่างเดียววิญญาณยุทธของพวกวีห้าวต้องเป็นธาตุน้ำแข็งและระดับสูงกว่าด้วย
คิดได้ถูกต้องแต่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ครั้งแรกที่โรงเรียนเซียนหลิงสู้ด้วยหอกพันโจมตี ฮั่วอุยเฮายิงลำแสงหนึ่งพุ่งเข้าใส่เซินเช่อ ลำแสงนั้นทำให้การโจมตีของเซินเช่อช้าไปชั่วขณะ เป็นไปได้ว่าเป็นการโจมตีของสายพลังจิต
ก็มีสองอันแล้ว
นี่ท่านจะบอกว่า
วิญญาณยุทธคู่
yes
ฮั่วอุยเฮาอายุอย่างน้อย
แค่นี้เก่งแล้ว
อย่างมากก็ฝึกได้แค่4วงแหวน
อืม
ด้วยพรสวรรค์เรื่องวิญญาณยุทธคู่
แล้ววงแหวนอีกสองวงแหวนมาจากไหนหรอ
ถือว่าโดดเด่นมาก
อืม
เสียดายที่ยังเด็ก ยังไงพลังก็ยังเทียบไม่ได้กับเซี่ยวหงเฉินหรอก
คนนี้เหรอ
ผู้อาวุโสมาความหมายของท่านคือหากเราอายุเท่ากัน ข้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เขาเลย
คิดว่าไงล่ะ
ต่อให้เขามีวิญญาณยุทธคู่ แต่ข้าเป็นทั้งวิญญาจารย์และวิศวกร ถึงแม้เราจะอายุเท่ากัน
พระเอกก็เป็น
อืม
พลังของเขา ฝึกยังไงก็ไม่อยู่ในระดับเดียวกับข้าหรอก
แต่พระเอกก็เป็นวิศวกรอะ
ไม่ค่ะมันมั่นอันนี้คือนางมั่นค่ะ
ดีมาก เราต้องการคนที่มั่นใจตนเอง
เพราะพระเอกก็เลื่อนวิศวกรระดับสองอะไรสักอย่างอะถ้าจำไม่ผิด
การแข่งขันคราวก่อน ไต้เย่าเหิงบุตรชายของดยุคพยัคฆ์ขาวลงแข่งในฐานะตัวสำรองแต่ครั้งนี้ไม่เห็นหน้าเขาเลย
เขาอยากพักผ่อน
เพราะงั้นข้าจึงเชื่อว่าการแข่งครั้งนี้ที่สื่อไหลเค่อส่งตัวสำรองลงแข่งต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่โรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทราถูกสื่อไหลเค่อกดทับไว้ถึง 3,000 ปี ในครั้งนี้โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ไม่แต่มันสืบก็สืบไม่หมดนะว่าแบบพระเอกอะได้วิศวกรอะไรสักอย่างลำดับสองถ้าจำไม่ผิดนะแบบเขามาติดให้ตอนนั้นที่เขางัดกับครู
อืม อืมแต่คือเขาจะบอกว่าไอเนี่ยมันเป็น
หากสื่อไลเคอร์ส่งแค่ตัวสำรอง
มันก็วิศวะด้วยแล้วก็เป็นไอ้นั่นด้วย
วิศวะเออ
งั้นเกรงว่ารอบต่อไป
พระเอกกูก็เป็นไง มันก็ยังไม่รู้อยู่ดี
ก็คงผ่านด่านโรงเรียนเจิ้งเทียนไม่ได้แล้ว
อย่างนี้นี่เอง
มันรู้อาจจะจุกแดกก็ได้นะ
อาจารย์โจ ที่ท่านจะบอกว่าการแข่งขันนัดต่อไปให้ข้าใช้สวนหมิงสับเปลี่ยนตำแหน่งกับเย่อูชิงหัวหน้ากลุ่มของเจิ้งเทียน
แต่นางมั่นเกิน
จากนั้นก็ที่เหลือล้อมตีเย่อูฉิงให้หมดทางสู้ แต่ว่าเวลานั้นข้าก็ต้องตกอยู่ในวงล้อมของเจิ้งเทียนเหมือนกันนะ
เราจะใช้สายป้องกันที่แข็งที่สุดเปลี่ยนมาเป็นเป้าล่อเพื่อกั้นคนที่แกร่งที่สุดไม่ให้รวมกำลัง เจ้าแค่อดทนจนกว่าเย่อูฉิงจะแพ้ สื่อไหลเคอร์ก็จะได้เปรียบในเรื่องของจำนวนคน
ด้วยพลังป้องกันของรุ่นพี่สุยจะรับการโจมตีของพวกเขาก็คงพอได้อยู่ แต่ก่อนจะได้ใช้กลยุทธ์นี้ต้องจับสู้แบบกลุ่มให้ได้
ถูกต้อง หากจับได้แบบตัวต่อตัวหรือว่า2-2-3แบบนั้นแย่แน่
แล้วเรื่องแย่อาจจะเกิดขึ้นแหละ
หากการแข่งรอบนี้เราเอาชนะกลุ่มเจิ้งเทียนได้ตัวจริงของเราก็ทยอยกลับมาแล้ว
อยากให้แบบ
โรงเรียน
มีแบบอีไส้กรอกแล้วกินแล้วฟื้นเลยได้ปะหรือแบบก็เหมือน
ใส่อาหารแต่ก็มีใส่ลูกอมไง
หัวหน้าสองฝ่ายเชิญจับฉลาก
แต่มันยังไม่ เหมือนข้างในมันจุก
การจับฉลากของศิษย์พี่ใหญ่จะชี้ว่าจะได้ใช้กลยุทธ์ของอาจารย์โจหรือเปล่า
ไปดูดวง
คนไหนคือย่าอูฉิง โอ้ หล่อจัง หัวหน้ากลุ่มเจิ้งเทียนนี่หน้าตาก็สู้หวังตงไม่ได้สักนิด
หวัง
ไกลเลย
ชอบหวังตรงอ่ะ ขอบคุณ
เย่อูฉิงวิญญาณยุทธใบไม้สีทองวิญญาจารย์สายโจมตีระดับ 58 การแข่งครั้งก่อนเขาลงสนามในฐานะตัวจริงแล้ว ขอให้ทั้งสองฝ่ายกดปุ่มจับฉลากพร้อมกัน
มึงแล้วทุกโรงเรียนมีตัวสำรองปะ
น่าจะมีแหละ
ก็มีเออแต่มันก็ต้อง
ก็เหมือนรุ่นที่แล้วรุ่นแล้วก็มีตัวสำรอง
ใช่น้อยกว่าตัวจริง
แต่แค่ว่าแบบรุ่นเนี้ยแม่งเป็นรุ่นสำรองหมดเลย
เออ เออ แบบ
โรงเรียนสื่อไหลเค่อปะทะโรงเรียนเจิ้งเทียน
ตัวจริง
สู้แบบ2-2-3 2-2-3 ผลการจับสลากทำให้แผนที่เราวางเอาไว้พลิกล็อกหมด ข้อได้เปรียบของเจิ้งเทียนคือมีราชาวิญญาณ3คนพวกเขาจะต้องส่งราชาวิญญาณลงสนามทั้ง3รอบแน่ และใช้กลยุทธ์ต่างๆโจมตีทั้ง3รอบเพื่อกดดันสื่อไหลเค่อแน่นอน
จับไม่ได้แบบกลุ่มเราจะแพ้ใช่ไหมคะ
เอาละเด็กๆข้ารู้ว่ามันโหดร้ายกับเจ้าเกินไป แต่ในฐานะอาจารย์ข้าไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆ
ข้านึกอยู่แล้วด้วยนิสัยของอาจารย์โจจะถอดใจได้ยังไง
ถูกต้อง ถ้าเป็นเต่าหดหัวก็ไม่ควรเป็นนักเรียนของสื่อไหลเค่อ
นี่
เราจะสู้เต็มที่
สวยอ่ะ
เราจะสู้เต็มที่ค่ะดีถือเป็นแบบอย่างที่ดี จงฟังให้ดีรอบแรกสีซานสือเจียงหนานหนานพวกเจ้าลงแข่ง เอ้ยนี่
อาจารย์โจก่อนหน้านี้ท่านบอกว่ารุ่นพี่สวีกับพี่ใหญ่ต้องร่วมมือกันถึงจะระเบิดพลังที่แข็งแกร่งได้
ถ้าสู้กับราชาวิญญาณคนเดียวเราใช้กลยุทธ์นั้นก็ได้
หรือเขา
แต่เขามีราชาวิญญาณ2คนเราจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน นอกจากหัวหน้ากลุ่มเย่อูฉิงหวี่เมิ่งเต๋ วิญญาจารย์สายโจมตีระดับ
เกลียดไอ้เนี่ย
ถังเสี่ยวเลย
สวรรค์
วิญญาจารย์สายโจมตีด้วยอาวุธระดับ 52 สู้แบบ 2-2-3 สองคนนี้ไม่ลงสนามด้วยกันแน่ ไม่ว่าแพ้หรือชนะก็จะเสียแค่คนเดียว
โรงเรียนเจิ้งเทียนโรงเรียน
เชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายลงแข่งสนามแรก
จะรอดเหรอ
จำไม่ได้ว่าแบบ อะไรนะถังซานภาคที่แล้วมันชื่อโรงเรียนเลยนะราชาวิญญาณปะเออทำไมแม่งกลายเป็น
หัวหน้าของเจิ้งเทียน ต้องส่งหวี่เมิ่งตีผู้มีพลังเป็นอันดับสองลงแข่ง
มีโรงเรียนราชาวิญญาณด้วย
ได้แสดงพลังของ
หมายถึงว่าถังซานไงรอบที่แล้วอ่ะ
และยังเก็บ
ปีตรงอ่ะ
ว้าวอาจารย์โจท่านวิเคราะห์ถูกเผง
เก็บไพ่เหรอ
โรงเรียนเจิ้งเทียนหวี่เมิ่งตี
อันนี้คือพลังอันดับสอง
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์สุยซ่านสือ
เราก็เหมือนกันเราก็ส่ง
เจียนหนันหนาน
หยางอี้ฝานคนนั้นเป็นสายโจมตีว่องไว ตอนแข่งขันจะคอยช่วยหวี่เมิ่งตีโจมตี
อาจารย์โจ ท่านมั่นใจว่าพวกนั้นจะให้หวี่เมิ่งตีเป็นตัวโจมตีเหรอ
มั่นใจเพราะนางมีวิญญาณยุทธที่ดีที่สุดในโลก
แข่งขัน
จริงกูคิดว่าแบบดีตอนสงครามอ่ะโคตรดีเลย แต่มันไม่เคยลงนะมันไอทักษะเนี้ยไม่เคยลงมาสู้กับ ผู้ทางซาน
เป็นวิญญาณยุทธสัตว์ระดับสุดยอด
หมายถึงว่าในการแข่งขัน
ใช่ในการแข่งขัน
มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด
ทูตสวรรค์
ในการต่อสู้สนั่นฟ้าสะเทือนดินเมื่อ10,000 ปีก่อน เทพสมุทรถังซานเผชิญหน้ากับหนึ่งในมหาเทพฟ้าดิน
ค่ะพี่
นั่นก็คือทูตสวรรค์เชิญเร่นเสีย
ทหารของแค่นั้นเอง แค่นั้นเองเก็บของแค่นั้น เหมือนบ้านอะซื้อบ้านแพง5 ล้านแค่นั้นเอง
อุ้ยต้องจับมือกัน
ประสานดีกว่ามันจะดีกว่า
คู่ศักดิ์สิทธิ์ กางเขนศักดิ์สิทธิ์พิฆาต
ใจแห่งดาว เสือหมิงสับเปลี่ยน นึกแล้วว่าต้องใช้ไม้นี้แผนนี้ใช้กับอี้ฝานไม่ได้ผลความรวดเร็วของเขาราชาวิญญาณเช่นข้าก็สู้ไม่ได้
ระวัง
พี่หนาน
พวกเขาจ้องเล่นงานพี่หนานหนาน
โอ้แม่เจ้าชอบการแบบ
เขาเร็วจนน่ากลัวมาก
อุ้ย
คู่ของเจ้าก็คือข้า
อย่าทำผู้หญิงของเขา
อุ้ยเหมือนตอนเสี่ยวอูกับถังซานเลยอ่ะที่โดนไฟอ่ะไฟช็อตอ่ะ
ว่า มันจะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์กูแน่ๆ ทำไมไฟสีแดง อย่าบอกมึงลงไปทูตหรอทูตนรกน่ะ ชอบอ่ะ
สายเลือดถูกปลูกแน่
อาจารย์โจ ท่านรู้เหรอ
เต่าเสวียนหมิงทั่วไปคุณลักษณะเทียบราชามังกรสายฟ้าไม่ได้แต่เขาได้ฉายาดาราคู่ฝ่ายนอกจากเจ้าวิญญาณยุทธย่อมไม่ธรรมดา ข้าเคยอ่านตำราโบราณ
กูนึกว่าลงไปนรกไอ้นั่นแล้วว่า
วิญญาณยุทธเต่าเสวียนหมิงจะถูกปลุกขึ้นได้ด้วยพิธีกรรมบางอย่าง
ในหมู่เรา7 คน วิญญาณยุทธที่พอจะเทียบกับวิญญาณยุทธของศิษย์น้องเล็กได้ ก็คงเป็นซานสือแล้ว
อ๋อ
แต่วิญญาณยุทธของเขาถูกปิดผนึกไว้
ใช่
หากไม่มีแรงกระตุ้นมากพอก็ไม่อาจเปิดผนึก
อ๋อคนที่เขารักไง
เมื่อกี้อยากช่วยหนานจึงปลดผนึกได้ชั่วคราวศิษย์พี่ใหญ่
ปลดผนึกได้ชั่วคราว
วิญญาณยุทธของรุ่นพี่สุยคืออะไรกันแน่
ตอนแรกกูนึกว่าอะไรรู้ปะ มันเป็นเหมือนที่ลงไปนรกที่พระเอกเขาไปไอสังหารอะใช่กูนึกว่าไอสังหารกูนึกว่าแบบ
เออเออเออซิงหลัวซิงหลัว ก็เนี่ยมันอยู่ที่ซิงหลัวเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ย ที่นี่คือซิงหลัวนะณปัจจุบันเนี่ย
เออไอ จริงเหรอ
ใช่ อุ้ย
อ๋อออกไปแล้วแต่มันปิดผนึกได้
โอ้โห มึงกูคิดถึงใครรู้ป่ะเมดูซ่า
มิล่า
เขาก็ใช่เลย
ถูกต้อง เทียบกับสายเลือดสัตว์เทพของข้าได้
ฮะ
สัตว์เทพเสวียนอู่
สัตว์เทพของข้าสัตว์เทพมึงคือสัตว์อะไรอ่ะ
สัตว์
ทำไมรุ่นพี่สวีถึงปลดผนึกเพื่อจะช่วยพี่หนานๆได้ล่ะครับ
ความรักไง
เป็นโชคชะตาที่เลวร้าย ดูเหมือนพิธีปลูกสายเลือดเสวียนอู่ของซานสือจะเกี่ยวกับนั้น
แล้วหนานๆมีสัตว์เทพอีกไหม
อุ้ยแล้วเขาไหวหรือเปล่า
นั่นแหละปัญหา
พลังที่ระเบิดออกมาของเต่าเสวียนหมิงนี่แข็งแกร่งนัก แต่อุ๋ยเมิ่งตีเป็นราชาที่มีวิญญาณทูตสวรรค์ถึงจะสู้2 ต่อ 1ก็ยังชนะ
ก็ต้องปลุกอีกคน
เดี๋ยวมึงเจอเทพเสี่ยวอูกูเดี๋ยวก่อน
พรแห่งทูตสวรรค์
มึงคือ ศัตรูอะโหดไปไหนคือแบบคู่แข่งเออไม่ใช่ศัตรูหรอก แต่เขาก็สวยเนาะไม่บรรยักบรรยังเลยอี
พลังของอุ๋ยเมิ่งตีเพิ่มขึ้น1
คู่
เท่า
พลังเพิ่มหนึ่งเท่า
จะไหวหรือเปล่า
ไหวสิบอกแล้วไงว่าข้าจะปกป้องเจ้า
แหมสายตา
ทูตสวรรค์
สายตามึงเนี่ยนะ ไม่แผ่วไม่แผ่ว
รุนแรงแล้ว
มันจะสวยเลยขนาดนั้นอ่ะ
เขาจะเอาสัตว์วิเศษสัตว์สวรรค์
แผนนี้ข้าต้านได้แค่3
จัดมา
จัดมาอุ้ยน่ารักอ่ะ
เสวียนหมิงสั่นครับ โลดเสวียนหมิง
โอ้โคตรเท่ไม่แพ้กันหรอก เสี่ยวหมิงกูสู้
เสวียนหมิง
อยากได้ยาดม
วงแหวนหลอมละลาย
ไม่รู้ไม่ใช่คนแต่ง
อานุภาพโจมตีของซาน บรรลุถึงระดับทักษะหมื่นปีเลย
หมื่นปี
มึงมันมีทั้งเต่าทั้งงูอะไรเนี่ย เอาว่าสู้เขา ไหนๆอันนี้ก็เล่นใหญ่แล้วกูเล่นใหญ่บ้างเดี๋ยวไม่เท่ากัน อุ้ยใหญ่มาก
แต่ว่ามีดอะแม่ง
มันใหญ่
แตะแบบพรมน้ำมนต์อะ
ขนลุกแล้ว
ตอนนี้แหละนาน
เคลื่อนที่พริบตา เฮ้ย สายสวรรค์ไร้ค่าย
ไม่คิดถึงเลยอ่ะคิดถึงนางเอก กูอยากฉีดยาให้เลย
อุ้ยสุดยอด
เร็วกว่านี้อีก
มึงเป็นเทพเหรอ
การสวนไร้พ่ายใน3 วิขอให้นานาเข้าไปชิดใช้ทักษะอรชร
ทุกอย่างมันต้องไม่เจ็บปวด
ออกไปจากสนามนี้ ชนะแล้วเย่
แต่เลือดกระอักนะชนะแบบเลือดกระอักนิดนึง
ชนะแล้ว
แล้วอีกคนนึงอ่ะ ไอ้วิญญาณเร็วๆอ่ะ
มันออกไปแล้วออกไปก่อนหน้านั้น ไอ้คนนั้นที่มันแปลงแบบผนึกตกผนึกออกมาก่อน
2 2 3
เก่งมากเลิศ
คือโรงเรียนสื่อไหลเค่อ
แล้วถ้า
ต่อให้มีพลังอันดับสอง
ไม่รับลงมา
อะไรนะ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
ให้รับใคร
มันจะ3 3 2อะไรตอนแรกเรา3 2
ก็มันเพราะมันมี3 รอบหรือเปล่าใช่ไหม
นักซ่อนเร้นมีสายเลือดสัตว์เทพน่าเสียดายที่เขาถูกปลุกขึ้นผิดวิธี เพราะอารมณ์โมโหทำให้ปลดผนึกได้ชั่วคราว จึงอยู่แค่ชั่วคราวแต่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานการแข่งขันสนามต่อไปคงลงสู้ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
หนานพาซาสือกลับไปพัก
ค่ะ
ถ้าเป็นไส้กรอก
พี่สุย
แดกไส้กรอกเลย
มากเลย
ตอแหล
แหม เพื่อนเขารู้กันจริง
แถมทำราชาอันดับ2ตกรอบด้วย มีสิทธิ์เริ่มการแข่งก่อนใช่โถเซียวเซียว สนามนี้ให้พวกเจ้าแข่ง
เชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายลงแข่งสนามที่สอง
ได้ดูแบบพลังทุกคนละ
โรงเรียนเจิ้งเทียนถังเสี่ยวเล่อหมาป่าโลหิต
น่ารัก
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เออใช่
กูเขินเลย ตัวเล็กอะ
จริง
พวกเขาเก็บคนแกร่งสุดไว้สนามสุดท้าย
เริ่มการแข่งขัน
เราก็มีไม้ตายอยู่ไง ที่
ตะวันจลาแสงอะไรอย่างอ๋อไฟฟ้าอยู่ใช่
โรงเรียนเจิ้งเทียนโรงเรียนสื่อไหล
น่าจะ
ยาดม
ตาฟ้าสวยจัง เนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแบบคนร้ายมันจะชอบหล่อชอบดูดี
ไม่
อะไรนะ
เราไม่เปลี่ยนตัวละครไงฝั่งเราอะ
แหมมึงดูภาคหนึ่งหนังซาเนี่ยมึงดูพ่อพระเอกด้วย
เจ้าเด็กเซียวเซียว รอบที่แล้วยังเป็นจักรพรรดิหกวงแหวน
ตอแหลได้
เกรงว่าหกวงแหวนแสนปีของฮั่วหวีห้าวก็คงเช่นกัน
เรียกโต้หลัวเฉิงผู้พิทักษ์มา
ไม่ได้
ระดับวงแหวนของสมาชิกที่เจิ้งเทียนส่งมาสูงกว่าสมาชิกของสื่อไหลเคอร์อย่างมากสื่อไหลเคอร์มั่นใจได้ยังไง
มั่นใจได้ยังไงนั่นหรอ
เออใช่มีลูกอม อาหารจ้ะ อาวุธวิญญาณแต่จำไม่ได้ว่าระดับที่เท่าไหร่
ว้าว ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่เกิน ชอบการกินอมยิ้มพี่แกเลย
ใหญ่อยากกินลูกอม
ยอดปืนใหญ่ สาขาอาวุธวิญญาณของสื่อไหลเคอร์ไม่คิดว่าจะพัฒนาอาวุธโจมตีที่ทรงพลังขนาดนี้ออกมาได้
มันแบบเหมือนเอาปืนใหญ่มา ไม่